เออได้ นี่หน้าตาผัดกะเพราของพี่คิวที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำอะไรเนี่ย ผัดกะเพราปลาหมึก
ผัดกะเพราปลาหมึกมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
มีกระเทียม มีพริกขี้หนูมีพริกชี้ฟ้าแดง มี
พริกขี้หนูกี่เม็ดอ่ะ
ไว้ มีกระเทียมมีพริก พริกขี้หนูสิบเม็ด
อ่า
พริกชี้ฟ้าแดง
กี่เม็ด
สองเม็ด
อ่า
มีใบกะเพรามี ถั่วฝักยาวมีปลาหมึกมี
อะไรเนี่ย
หอมหอมหัวหอมใหญ่มีน้ำมันหอยมี ซอสปรุงรสมี
พืชอ่ะนะ อย่าลืมน้ำมันพืชด้วยน้ำมันพืชโอเคโอเค
นั่งตั้งกระทะให้ร้อน
เสร็จแล้วใส่อะไร
น้ำมันพืช
ใส่น้ำมันพืชใส่เยอะไหม
ใส่ใส่ไม่เยอะ
อ่ะ อ่า โอเคเสร็จแล้วทำไง
เอากระเทียม เวลาเอากระเทียม
อ่ากระเทียมทำไงต่อ
ผัดให้เท่ากัน
อืม
ใส่
ใส่อะไร
ใส่ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึก
ใส่น้ำมันหอย
กี่ช้อนอ่ะ
สองช้อน
โอ้ยกลิ่นหอมแล้วเว้ยแล้วใส่อะไรอีก ใส่อะไรอีก
ใบกะเพรา
ใส่อะไร
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกับปลาหมึกต้องสุกไหม
ฮะ
ต้องผัดให้สุกไหม ไอ้ผักสุกยัง
ไอ้ผักสุก
อ่าผักสุกโอเคแล้วใส่อะไรอีก
ใส่ พริกพริกฟ้าแดงกับพริกขี้หนู
อ่าใส่อ่าใส่เลยใส่เลย ใส่ มีอะไรอีกอ่ะ
ใส่หอมใหญ่
อ่า แล้วทำยังไงอันนี้
ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำ
ใส่เยอะไหม
ไม่เยอะครับ
อ่าใส่ อืม ใส่ซอส
ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำตาลเอ้ย
ครึ่งช้อน
ใส่น้ำตาลทรายครึ่งช้อน
ได้ยังได้ยัง
ลืมใส่กะเพราใส่ใบกะเพรา
อ๋ออ๋อ อ๋อใส่ใบกะเพราลืม โอ้ย เสร็จยังเงี้ย เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว เอาทำยังไง
ผัดต่อผัดต่อ
อ่ะ พอแล้วต่อไป
เสร็จแล้ว
อ่ะเสร็จแล้วทำไงอ่ะ
ปิดไฟ
แล้วไปใส่อะไรก่อนทำไงต่อ
ใส่จาน
ไหนเรามาชิมหน่อยสิ ว่าอร่อยหรือเปล่า อืมรสชาติ อืม โอเครสชาติใช้ได้ ใช่ นี่ฝี